สวัสดีครับ วันนี้พามาเข้าสวนอีกครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้ไปทำการถางป่านะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ว่าการถางป่าของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้แดดแรงนะครับ แดดแรงนิดนึงนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ ที่จะใช้ในการถางป่า ไปชมกันเลยครับผม เป็นไงครับ โล่งสบายตาแล้วครับผม หลังจากที่ปล่อยให้รกร้างมานานนะครับ ไม่ได้เข้าสวน 4 เดือน 5 เดือนนะครับ ตอนนี้โล่งแล้วครับ มองแล้วสบายตาแล้วครับ ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราถางป่านะครับ เราจะได้สองแถวนะครับ คือแถวนี้นะครับ แล้วก็แถวนี้นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ใช้พร้าเนี่ยนะครับ ในการถางนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นผมใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ มันจะได้ทุ่นแรงหน่อยครับ เพราะว่าเราใช้พร้าถางเนี่ย เราจะต้องใช้แรงเหวี่ยงเยอะนะครับ แล้วก็จะทำให้เหนื่อยนะครับ ซึ่งเรามาทำทั้งหมดเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ ก็เสริมกันไปนะครับ ระหว่างพร้าถางป่ากับเครื่องตัดหญ้านะครับ ส่วนผลงานที่เหลือจะเป็นเครื่องตัดหญ้าทั้งนั้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไอ้ส่วนในตรงนี้นะครับ ที่มันมีต้นไม้ต้นอะไรพวกนี้นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ถางป่าตัวนี้นะครับ จะใช้พร้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าอาจจะตัดลำบากนิดนึงนะครับ ดูแล้วก็โล่งตาดีครับ สบายตานะครับ สวนข้างบนนั้นนะครับ เป็นของ <coughs> คนข้างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับผม พาเดินไปดูนิดนึงนะครับ ของเราก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตรงหญ้าที่ตายนี่ครับ อันนี้คือเขตแดนนะครับ ตรงนี้ครับคือแดนนะครับ เขตแดนนะครับ อันนี้สวนของผมนะครับ อันนี้ก็สวนคนข้างๆนะครับ ส่วนขยับเข้าไปข้างในที่เป็นศาลานะครับ ตรงนั้นจะเป็นเมรุเผาศพนะครับ สวนจะติดวัดนะครับ เนี่ยเวลามีคนมาเผาศพก็จะมีแสงไฟแดงๆนะครับ ตรงนั้นนะ ใกล้ๆนี่ครับ ถามว่ากลัวผีไหมไม่รู้ครับ ไม่เคยเจอก็เลยไม่กลัวนะครับ เวลาคนมาเผาก็ได้เห็นแสงไฟนะครับ ที่ยังไม่หมดนะ ก็เห็นประจำครับผม ยังไม่เคยเจอครับ ก็เลยบอกไม่ได้ว่ากลัวหรือไม่กลัวนะครับ อันนี้คือผลงานของเครื่องตัดหญ้านะครับ จะตัดละเอียดกว่านะครับ กว่าพร้า ที่เราใช้นะครับ ก็ใช้งานร่วมกันครับ โดยเฉพาะนะครับ ต้นในพวกนี้ครับ เราจะต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เนี่ยยังตัดได้หมดเลยนะครับ ต้นนี้มันจะมีความแข็งมากเลยนะครับ ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าในการตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับพวกนี้ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการถาง ซึ่งก็ ใช้งานไม่ยากครับ เป็นพร้าถางป่านะครับ ที่มีอยู่ตามร้านการเกษตรทั่วๆไปนะครับ มีขายนะครับ ซึ่งหลักๆผมก็ใช้ไอ้เจ้าพวกนี้ครับ ใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้านี่แทบจะไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ว่าแทบจะไม่ใช่ใช้ครับ คือไม่มีเลยครับ ไอ้ที่เรามาตัดนี่คือเราไปยืมเขามานะครับ ยืม ข้างๆบ้านมานะครับ เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็ใช้งานง่ายเหมือนกัน แต่ว่าต้องศึกษานิดนึงนะครับ เพราะว่ายืมเครื่องเข้ามาเดี๋ยวเครื่องเขาพังนะครับ ต้อง ดูแลรักษาให้เขา ดีเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ นี่อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นพวกนี้ครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นพร้าทั้งหมดแล้วนะ มันมีสองคมนะครับ คมเขาจะมี สองด้านเลยซ้ายขวานะครับ คล้ายๆไม้ตีกอล์ฟนะครับ ก็เหวี่ยงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อาจต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ทำด้ามให้มันพอดีกับมือที่เราจับนะครับ อย่าใช้ด้ามที่มันใหญ่แล้วก็เล็กเกินไปนะครับ มันจะจับไม่ถนัดนะครับ อันนี้คือ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะเรียก <laughs> พระสองคมนะครับ เหวี่ยงซ้ายขวานะครับ คือใช้งานมาเยอะแล้วครับ มันเริ่มไอ้เนี่ยอันนี้มันไม่โฟกัส เนี่ยตรงนี้นะครับ มันหัก ก็ให้ช่างเชื่อมเขาเชื่อมให้นะครับ คือใช้งานสมบุกสมบันนะครับ ใช้งานดีครับใช้งานดี นะครับ นี่คืออุปกรณ์ตัวหนึ่งครับ อุปกรณ์หลักนะครับ ก่อนใช้งานก็ลับคมให้คมๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ ธรรมดานะครับ เขาเรียกพาขอใช่ไหม แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช้งานสมบุกสมบันครับ นี่ก็ ไม่โฟกัสเนี่ย เพิ่งหักนะครับ แล้วก็เพิ่งไปเชื่อม <laughs> ให้ช่างเชื่อม ใช้งานดีใช้งานจนหักนะครับ แล้วก็เริ่มบางแล้วครับ ใช้ประจำครับผม แล้วก็เลือกด้ามก็เหมือนกันครับ ก็ใช้ด้ามที่เรา จับถนัดมือนะครับ ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับ แนะนำว่านะครับ ด้ามควรจะเป็นด้ามที่ไม้แห้งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม้เปียกแล้วเราเอามาใส่แล้ว <coughs> ไม้มันจะแห้งนะครับ มันจะหลวมนะครับ นี่ก็หลวมแล้วนะครับ ควรตัดมาแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ หรือว่าลนไฟก็ได้นะครับ ลนไฟทิ้งไว้สักพักสักระยะสัก 4-5 วันก็ได้ครับ แล้วก็ทำการแต่งตรงนี้ครับ แต่งแล้วก็ เอามาใส่ด้ามนะครับ นี่ก็หลวมนะครับ แล้วก็ทำการตอกตะปูนะครับ ให้มันล็อก อุปกรณ์เราให้ติดกับด้ามนะครับ ไม่ให้หลุดเวลาเราเหวี่ยงนะครับ อันตรายนะครับถ้าหลุด แล้วก็ตัวนี้ครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ตัดต้นไม้เล็กๆนะครับ3 ชิ้นนะครับที่ใช้ประจำนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ ตามร้านอุปกรณ์การเกษตรทั่วๆไปนะครับ มีขายนะครับ มีครบทุกอย่าง นะครับ วันนี้ก็จะมาตัดต้นไม้เล็กนะครับ ก่อนที่จะเอาเครื่องตัดหญ้ามา สมทบทีหลังนะครับ มาใช้งานร่วมกันนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แทบจะตัดไม่ได้เลยครับ ถ้าเจอต้นไม้เล็กๆนะ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้เล็กๆที่ ทำให้เครื่องตัดหญ้าเราทำงานลำบาก อยู่ ข้างบนโน้นนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ ไปเรื่อยๆเห็นแล้วสบายตาครับทำงานง่ายหน่อยนะครับ โล่งเลยครับ ส่วนพวกนี้เราค่อยเก็บงานทีหลังนะครับ เพราะยังรกอยู่ เป็นต้นหญ้าที่แข็งนะครับ แล้วก็ ตัดหญ้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับเนี่ยถ้าเราใช้ ไอ้พวกนี้ครับหญ้า มันก็จะเป็นงานหยาบๆครับ มันไม่ค่อยละเอียดเหมือนเครื่องตัดหญ้าครับ นี่ก็ยังมีหญ้าอยู่นะครับ ข้างล่างก็เหลือนิดนึงนะครับ พอดีมันเจอต้นไม้พวกเล็กๆครับ มันตัดไม่ได้นะครับ เครื่องตัดหญ้าเราทำงานไม่ได้นะครับ เนี่ยไอ้ต้นไม้ประมาณนี้ครับ ต้นแบบนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าเราจะตัดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ต้นแบบนี้นะ เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ นี่ จัดการมาเลยนะครับ ถ้าใช้แต่เครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวพังนะครับ ดูครับต้นไม้เล็กนะครับ พวกนี้จะแข็งนะครับ จะเหนียวนะครับ เนี่ยเยอะแยะนะครับ เครื่องตัดหญ้าเราก็ทำงานไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ใช้ไอ้นี่ก่อนนะครับ ค่อยใช้เครื่องตัดหญ้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะ ไม่ใช่เครื่องตัดต้นไม้ นี่ พวกนี้เยอะเลยครับ เมื่อวานก็มาตัดทีนึงนะครับ ก็ลำบากเหมือนกัน ไอ้ต้นพวกนี้มันเยอะ ต้นไม้เล็กๆเนี่ยครับ ดูครับต้นไม้เล็กๆนะครับ เต็มเลย เราจะต้องทำการตัดไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ดูครับต้นไม้เล็กนะครับ อย่างเงี้ยเครื่องตัดหญ้าเราไม่ไหวนะครับ ก็เหลืออยู่ นิดหน่อยนะครับวันนี้ถ้าเราทำการตัด ไอ้ต้นไม้พวกนี้แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วก็น่าจะเหลือไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะไปเก็บงานข้างล่างนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังเหลือนิดนึงนะครับ ไปเราลงมือกันเลยครับผม หลังจากที่เราใช้เวลานะครับสักพักหนึ่งนะครับ ในการตัดต้นไม้เล็กๆนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันครับผมเหนื่อย นั่งพักก่อนครับ ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน ได้เยอะครับส่วนมากจะเป็นด้านบนนะครับข้างบนนู้นนะครับ คิดว่าจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แถวข้างบนนู้นก่อนนะครับ ก็เลยไปตัดต้นเล็กฝั่งนู้นก่อนนะครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เราใช้นะครับ เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ซะมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ ตัดต้นไม้หรือฟันต้นไม้ง่ายๆนะครับ ถ้าจะใช้พวกนี้คงลำบากนิดนึงครับอันนี้เอาไว้ ถางหญ้านะครับ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือทุกชิ้นนะครับ มันก็จะมีหน้าที่ของมันนะครับแตกต่างกันไป แต่ว่าจะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะเอาไปถางป่าก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้หน้าที่ของเขาคือใช้ฟันนะครับใช้ฟันหรือว่าใช้ตัด พวกต้นไม้หรืออะไรสักอย่างครับที่เราต้องการให้มัน ขาดเป็นสองท่อนหรือหลุดออกจากกันนะครับส่วนในพวกนี้นะครับ ก็หน้าที่ของเขาคือถางป่านะครับจะให้เขาไปฟันนี่คงไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหน้าที่คือถางป่านะครับถางหญ้านะครับ ตัดต้นไม้ที่มัน สามารถที่พอจะตัดได้นะครับ ไปฟันคงลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าไปฟันก็จะทำให้เรา อุปกรณ์เราหรือว่าเครื่องมือเราอาจจะชำรุดเสียหายนะครับแล้วก็ ทำให้เราเหนื่อยนะครับ เหนื่อยโดยใช้เหตุแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละตัวแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีหน้าที่แล้วก็มีความสำคัญแตกต่างกันนะครับ ก็จะ ทำงานต่ออีกนิดนึงนะครับ บ่ายๆก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามา ตัดหญ้านะครับ ก็จะได้ตัดง่ายหน่อยนะครับ แดดแรงมากครับ ร้อนเลยครับ เหงื่อท่วมตัวเลย ก็พอมีร่มอยู่แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ